แค่เห็นก็อยากลองแค่มองก็อยากชิมดูหวานและสดใสเหมือนไอติม แค่เห็นจะมองมาสายตาดึงดูดใจเธอรสแบบไหนคงต้องลอง เธอคือสิ่งนั้นที่ขาดไป ความหวานในใจที่ตามหา เจอเธอคนนี้เลยรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่างตอนเธอยิ้มแค่นั้นก็เย็นจับใจไม่ว่าใคร ก็ต้องการจะครอบครองและตัวฉัน จะไม่ยอมแค่หยุดมองต้องให้เธอรู้ ในวันนี้ต้องเข้าไปคุยกับเธอเธอมัวเขินใครคงจะคว้าเธอไปเธอนั้นเหมือนไอติมถ้าไม่รีบชิม ก็จะละลาย แม้เธออาจไม่สนฉันก็จะไม่ถอยวันนี้ต้องได้ลองของอร่อย น่ากินขนาดนี้สักทีคงหยุดไม่ไหวให้เป็นเบาหวานก็ยอม เธอคือสิ่งนั้นที่ขาดไป ความหวานในใจที่ตามหา เจอเธอคนนี้ได้รู้ว่าต้องทำอะไร
สวัสดีครับ
สักอย่าง
ชื่ออาร์ตนิติธรอัครโชติโสพลครับผมตื่นเต้นนะตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ย <laughs> พูดอะไรไม่ค่อยถูกขอบคุณครับ
ครับชื่อเอ็มนะครับวันนี้มา cast ซีรีส์ครับผมก็รู้สึกก็โอเคนะครับแบบว่าพี่ๆทีมงาน cast เขาก็เป็นกันเองดีทำให้แบบผ่อนคลาย ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ครับก็ตื่นเต้นนะครับแต่ว่าพอเล่นๆไปกับบทที่ต้องเล่นกับเพื่อนก็ ทำให้มันง่ายขึ้น
สวัสดีครับผม ก็ชื่อมอสครับธนยศเอกขัตติยากร
ชื่อออมครับพิชกรกัญญาลักษณ์ครับ
ก็ตื่นเต้นนะพี่ <laughs> ตื่นเต้นปกติครับผม
จริงๆก็เป็นคนแบบปกติไปไหนมาไหนเขาบอกว่าเอ้ยทำไมหน้านิ่งจังวะประมาณนี้ครับ
ไม่ใช่อะไรคือง่วงว่ะ
<laughs> คิดว่า เป็นพี่น้อง
เป็นพี่น้อง
โมเดียวกันครับ
ไอเราเป็นคนเต็มที่ไงเมื่อกี้คือเรารู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วพี่ถ้าเกิดว่าอะไรที่แบบว่า ถ้าเกิดเราทำไม่เต็มที่ผมก็จะเสียใจแต่ถ้าเกิดได้ไม่ได้ช่างมันไม่เป็นไรครับคือเราเต็มที่แล้ว คือเราแสดงตัวตนออกมาให้เต็มที่ที่สุดที่ต้องการครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อโซนิกนะครับ มา cast ซีรีส์ครับ เพราะว่าผมคิดว่ามันตรง character ผมที่สุดแล้ว ก็ก่อนเข้าไปก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แต่พอได้เริ่ม cast Audition ก็รู้สึกโล่งขึ้นครับ ก็มั่นใจเพราะว่าผมทำเต็มที่อย่างเงี้ยครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องแล้วแต่คณะกรรมการครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อคริสครับ ก็มา cast ซีรีส์เรื่อง I'm Your King ก็วันนี้เลือกเป็นนิวครับ นิวเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่แสดงอารมณ์ มากแล้วก็นิ่งๆ เข้าไปแล้วครับ ก็สนุกดีครับในการ cast ตื่นเต้นได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ
เธอรู้ ในวันนี้ต้องเข้าไปคุยกับเธอเธอมัวเขินใครเขาจะคว้าเธอไปเธอนั้นเหมือนไอติมถ้าไม่รีบกิน ก็จะละลาย